เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Angry Birds Star Wars 2 part ที่ 11 กันแล้ว เย้ ฮ่าฮ่า เราก็เริ่มต่อไปนะครับ เริ่ม stage ต่อไป นี่คือ stage สุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับซีรีส์นี้นะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แน่นอนครับ เราจะเล่นเป็นนกก่อนนะครับ ไป มีกล้องส่องเลย กล้องส่องนี่แหละ นี่เนี่ยนี่เนี่ยไปดูฉากดีกว่า เอายานบุก ชิบหาย <laughs> ไอตัวดำ พาหนีนะครับ โดยโดนยิงรัวเลยใส่ไม่ยั้งเลย อ้าว นกตัวใหม่ปรากฏตัว คล้ายๆนกชาวร็อกเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห ความสามารถก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ ไปเลย แน่ มาดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ จอย วีป้าบเขาให้ โอ้โห สุดยอด เย้ฮ่าฮ่า ตายหาไปซะ เปิดเปิดตึ๊ดตึ๊ด3 ดาว เยี่ย โอ้โห คนไม่หล่อไม่ทำไม่ได้นะ การที่2ครับ มา 3 2 1ไป วู้อ้าวไม่ถึงไม่ถึงอีกโอ้โห ยังไม่ถึงนะครับ2ไป เย้ ป้าบเขาให้เยี่ย อีกตัวนะครับ นู่นเลยอ้าว จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเค เอ้ายังไม่จบครับยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ มันยังเหลือซ่อนอยู่อีกหนึ่งตัว นี่แน่ ฮ่าฮ่า ตายไปซะ จบไหมครับ จบเถอะ เตือนเตือน โอ้โหแต่ก็ได้3ดาวครับนึกว่าได้1ดาวซะแล้วได้ของขวัญอีกแล้วครับ ดูของขวัญกูหน่อย ของขวัญมันคืออะไรครับ ว้าวได้นกตัวใหม่มาเพิ่มครับ แต่ผมยังไม่เปิดเผยนะความสามารถคืออะไร มาเล่นนกตัวนี้ไปก่อนครับ โอ้โหมันยิงปืนเลเซอร์เลย เอ้ย ปาบเข้าให้ ไม่เป็นไรเลย <laughs> เริ่มใหม่ครับ เฮ้ย อ้าว โดนนะครับโดนแสงเลเซอร์ ปาบเข้าให้ เป็นไงมันไม่เป็นไรอะ ปาบเข้าให้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเช่นกันน่ะเอ้ยอะไรเนี่ย อ้าว โดนแสงซะงั้นเนี่ย ไอ้นี่คือนกอะไรอ่ะ โต้ โต้เขาให้ ยากว่ะอย่างนี้ยากมาก เฮ้ย ปวบเขาให้ เป็นไง ปวบเขาให้ฮ่าฮ่า ตายหาไปซะ จบ เอออย่างนั้นแหละ ดาวเดียวก็ยังดีอะ รัดตีนหน่อยอ้าว ว้าวมีนกตัวใหม่ปรากฏตัวครับนกตัวสีเหลือง โอ้โหนกน้อยมาช่วยแล้ว ดูความสามารถหน่อยครับ ความสามารถคืออะไร อ๋อติดตั้งระเบิดนั่นเอง ความสามารถคือติดตั้งระเบิดนะครับอย่างงนะอย่างงอย่างง เอาละ 1 2 3ไปดูครับ ป้าบ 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 ป้าบนี่ เป็นไง ปูปูบมันคือนกสายลับนั่นเองครับ เห็นระเบิดไหม โอ้สุดยอดครับความสามารถ ชอบนะชอบ ยังมีอีกตัวนี่ เหลือตัวนะครับ2 3 4เฮ้ย ไปไป อย่างนั้นแหละ นี่ผมชอบเลยความสามารถตัวนี้ ที่สุดครับเขาคือที่สุด โอ้โห3 ดาว แม่ไม่รอทำไม่ได้ ด่านที่5ครับ มา เฮ้ย อย่างนี้ แล้วก็ตุ้ม ตุ้ม เป็นไง ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ไป ตุ๊บ ตัวบตัวบนี่เป็นไง ตุ้มเขาให้ ระเบิดเป็นผู้เลยครับ อีกแล้วเอ้ยไป อ้าว เริ่มใหม่เลย เฮ้ย ไป อ้าวไม่ใช่ครับ ผิดตัว เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ปาบ ปาบ เอ้า แล้วไปติดตั้งตัวนั้นทำไมครับ เพื่ออะไรครับ เฮ้ย อ้าว หุ้ย2 3ไปเอ้ย อ้าวกูกดเร็วเกินไปบ้าเอ้ย2 3เลย เออ ปวบอย่างนั้นแหละ เออ คอยโชว์กับเมื่อกี้เยอะเลยครับ เอานะ2 3เฮ้ยปาบ ปาบ นี่เป็นไง ปุ้ม เออ เหลือตัวนะครับอยู่บนนู่นครับ1 2จ้า ไปปิด นี่ปุ่มเดียวพอครับ นี่นี่ฮ่าฮ่า สูตร ดาวเดียว ด่านที่6 อยู่นี่นี่ โจมตีฝั่งไหนก่อนดีครับ ฝั่งนี้มีถังระเบิด เอ้า พุ่งไปไหนวะ ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ปุ้มเขาให้ เอาครับ เดี๋ยวต่อตะกูครับป้าบ เอาจังเลย จังเลย ปุ้มเขาให้ ถล่มทั้งแถบเอ้ย แบบนี้ ตูด ด่านที่7อ้าวนะ โอ้โหดูด่านมัน เป็นเสียงเพลงนะครับจริงๆติ้วติ้ว เฮ้ย อย่า ดูสิระเบิดไหมปุ้ม ระเบิดหนึ่งระเบิดสอง ระเบิด เหลือหมูหนึ่งตัว กระจาย ปาบ อย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ตายผมจะร้องไห้เลย จบแล้ว ตูด หนึ่งดาวด่านที่8อ้าวมีนกตัวใหม่ปรากฏตัวอีกแล้วนกตัวนี้คืออะไรครับ โอ้โหปืนกล โอ้โหมันติดตั้งปืนกลได้ ไม่ธรรมดาครับดูฮะ ปืนกลจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นปืนกลแล้วก็ติดตั้งตรงนี้คงได้ครับ ป้าบนี่ โอ้นี่เป็นไง โอ้เป็นไงโอ้โห นี่ล็อกเป้าหมายเองได้ครับอัตโนมัติเฮ้ย นี่ไงฮ่าซูมเข้าไปดู โอ้โหแม่นมากแม่นมาก สุดยอด โอ้โหสุดยอดมาก ตบมือให้เลย โอ้โหแม่งมาเป็นเรดาร์เลย เย้ ฮ่า3 ดาว ด่านที่9ด่านที่9ครับ ติดตั้งปืนกลที่ไหนดีนะ ตรงนี้ ไปป้าบนี่ ดูนะป้าบนี่ เป็นไง ตรงไหนอีกตรงไหนอีก มันจับเรดาร์ไม่ได้ครับ มันยิงได้จุดเดียวเองอ่ะ1 2เอ้ย นี่ นี่แน่ มันกิ้งได้ นี่แน่เป็นไง มาโถ เหล็กตัวนะครับ เรดาร์มันหาไม่เจอจริงว่ะ ไม่อ้อย ไม่มีอะไร โอเคติดตั้งที่ใหม่ครับ1 2 3อาจ้า เฮ้ย นี่แน่ ครับ นี่ ได้2ตำแหน่งเลย ไม่นึกว่ามันจะหาไม่เจอนี่1 2 3ป้าบนี่ เอ้าอยู่ใกล้นะมันไม่เห็นเนี่ย โอ้ยเซนเซอร์ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่มึงดูก่อนซะ มึงดูก่อนซะ จุดที่2คือตรงนี้ครับ ป้าบเขาให้ นี่ นี่เป็นไง โอ้โห1 2 3ปิ้ว ไป ป้าบเขาให้ เลยตัวนะครับ เลยตัวนะครับใช้อะไรดีครับ ใช้ ตัวนี้ นี่เล็งเป้า sniper ของ Angry Birds ครับ อ้าว ไม่ใช่เล็งเป้าอย่างเงี้ย เอานะ2 3ปิ้ว โอ้ยไอ้เน่ ป้าบเขาให้ เป็นไงโหย ฝีมือไม่ธนามือครับ ตืด ดาวเดียว <laughs> โอเคด่านที่10ครับ ดูสิ มันคือไร อ๋อสงสัยติดตั้งตรงกลางนะครับ1 2 3นี่แน่ ดูสิ กินไปซะ <laughs> มีแล้วเหรอ โอ้โหแม่ง หมดสนุกเลยเอาเนี้ย ป้าบเขาให้ ป้าบป้าบป้าบเขาให้ เป็นไงปุ้มปุ้มปุ้ม นี่ <laughs> ตายหมู เยี่ยมครับเยี่ยมวู้ เยี่ยมโอ้โหสุดยอดอ้าวเลยหมูตัวหนึ่ง ลืมสังเกต ไม่เป็นไรครับเลยหมูตัวหนึ่งไป ไป ป้าบนี่ติดตั้งตรงหัวเลย ปุ้มปุ้มเขาให้ เป็นไงล่ะ ฮ่า ตายยกตายยกตี้ตายยกตี้ครับ ปาบ โอ้โห3 ดาว ขอบคุณมากครับ อ๋อยังไม่เล่นยังไม่เล่น ด่านที่11ติดมากครับ นี่ ติดมากนะ ตรง ภาพ ของ ป้าบเขาให้ ปุ้ม อะไรวะเนี่ย โอ้มันจะยากขนาดนี้ ใช้ตัวช่วยเลยดีกว่า นี่ต่อเนี่ย เอานี่ ไป เออ โอ้โหไม่ได้ผลว่ะ ร้อย ยังก่อนยังก่อน ยังก่อนครับ อ้าว ไม่ได้ว่ะ โอ้โห ไอหมูเวน เดี๋ยว อีกหน่อย เอ้ยยอย ป้าบ นี่ไงโอ้ย เฮ้ยแม่ง โอเคด่านที่12ครับ คุ้มกันหนาแน่นมาก เอานะ3 2 1ทันไหมวะ ปะปะปะ ปะปะปะนี่ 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 ผ่านแล้วอ่ะ อ๋อยังไม่ผ่านครับ ย้อยนี่ไงป้า เป็นไง ปุ้มง่ายสุดยอด เย้ชนะ กี่ดาวครับ2 ดาว เย้ สุดยอด ได้เพิ่มอีก150ครับ ดูฉากสักแป๊บ อ้าว หมูชนะครับ ฮ่าลาก่อน สุดท้ายก็ช่วยผู้พ้องได้ครับ ไอ้นี่ก็กลับตัวกลับใจแล้ว แต่ว่าสีผมมันไม่เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นใครครับ เหมือนลายเสือเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะตัด ผมจะตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสำหรับ Angry Birds Star Wars 2 part สุดท้ายนะสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าไซโยนาระครับผม